สวัสดีครับ ในคลิปวิดีโอนี้นะครับ ผมก็จะมาพูดถึงนะครับการชำระเงินนะครับ เพื่อ active user นะครับ ผ่าน บริการ PayPal นะครับ ให้เรามาดูที่นี่ฮะในส่วนของ section ของ financial นะครับ ดูไอคอนเจ้าตัว attach attachment นะครับ user activate กดคลิกเข้าไป นะครับ ทีนี้เราก็เลือกบริการที่เราจะชำระเงินครับ ให้กดคลิกที่แท็บตรงนี้นะฮะ กดตึบไปครับ แล้วเลือกที่ PayPal นะครับ โอเค เอาใหม่ เลือก PayPal Service โอเค นะครับ เราจะจ่าย ชำระเงินผ่าน PayPal นะครับ ให้กดเครื่องหมายถูก โอเค ทีนี้เราก็เช็คครับว่า username ถูกต้องหรือเปล่าครับ เป็น user ของเราหรือเปล่าครับ ถ้าใช่ก็โอเค แต่ถ้าไม่ใช่อย่าอย่ากด check out นะครับ ถ้า check out ไปแล้วนี่คือจ่ายผิดคนนะครับ อ่ากดกดอันนี้กรณีของผมถูกต้อง กดผ่านไป ระบบกำลังเชื่อมต่อไปยัง PayPal PayPal Service อ่าโอเค ทีนี้ ผมมีบัญชี PayPal เดี๋ยวผมขอใส่ user ก่อน อ่ะ กรณีนี้ผมใส่ user ไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ผมก็กด login เข้าระบบ นะครับ อ่า ทีนี้โอเค เป็นชื่อผมเรียบร้อย ให้กดเครื่องหมายถูกด้านลง ด้านบนลงฮะ เพื่อเช็คว่าเราชำระเงินให้ชื่อกับชื่อบริษัทถูกต้อง Surf โฟร์ Bit นะครับ แล้วก็ค่าอะไร activate นะฮะ activate ครับ สามสิบ ดอลลาร์นะครับ กด more ดูก็ได้ activate อะไรอ่า user ถูกต้องนะครับ เป็น ที เอช ตัวนี้ ไม่มีอะไรการกระบาด ทุกอย่างถูกต้องหมด ก็กด pay now ครับ เท่านี้ ง่ายๆครับ กด pay now ปุ๊บ ระบบก็จะทำการส่งสลิป มา ครับ ทีนี้ ส่งสลิปเรียบร้อยแล้วนะครับ จ่ายเงินให้กับบริษัท Surf โฟร์ Bit เรียบร้อย เราก็ return ไปที่ อันนี้อ่านว่าอะไรนะครับ return to
Return to merchants
merchant
Merchant.
merchant นะครับ กด to return to merchant นะครับ แล้วจะ return เข้าไป ที่ หน้าเว็บของระบบนะครับผม อ่า โอเค ทีนี้เราก็ไปที่ dashboard กลับไปที่เดิม ไปดูที่ dashboard นะครับ ไปที่ slip ตุ้ม เฮ้ย
อือฮึ
เห็นอะไรไหมฮะ
สองทับสาม
เราจ่ายใช่เราจ่ายผ่าน PayPal Service ฮะ เลขที่ ไอ ดี นะครับ แล้วก็จ่ายเมื่อไหร่นะฮะ อันนี้เป็น เป็น เป็น เอ่อ record ใน PayPal นะครับ ว่าเป็นเลขอ้างอิงนะฮะ ใช้สำหรับว่า record เงิน โอนเงิน record โอนเงินนะครับ อันนี้เป็นว่าเราจ่ายเมื่อไหร่ เป็นเวลา จี เอ็ม ที นะ จ่ายผ่าน PayPal และที่สำคัญครับ เป็น สองทับสาม ระบบอนุมัติทันทีเลย สุดยอดไหมครับ
เยี่ยมเลยค่ะ
อ่ะ เรานับ หนึ่ง สอง สาม เฮ้ยอ่า
เฮ้ย
โอเค สำหรับคลิปวิดีโอนี้ครับ มีเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณมากครับ